เผยสเปคล่าสุด vivo X70 ใช้ชิป Dimensity 1200 พร้อมจอ AMOLED 120Hz ให้แรม 12 GB กล้องหลังเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล ในราคาประมาณ 20,500 บาท เรียกว่ามีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับสมาร์ทโฟน vivo X70 Series ล่าสุดก็ได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ถูกเปิดเผยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือรายหนึ่ง ได้ออกมาเผยเกี่ยวกับสเปคของ vivo X70 โดยระบุว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ที่มีค่า refresh rate ระดับ 120 Hz ความละเอียดระดับ Full HD Plus ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 1200 ให้แรมมาที่ 12 GB ให้กล้องหลังเลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มันที่ 4,200 มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จะมีราคาอยู่ที่ 615 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 20,500 บาทครับ และนอกจาก vivo X70 แล้ว ก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่าอาจจะมีการเปิดตัวรุ่น vivo X70 Pro Plus ที่ใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 888 อีกด้วยครับ แต่ข้อมูลที่เผยมาทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ